ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเขาเห็นสีหน้าของหลวนหลวนชิงสุยก็ลูบศีรษะของนางและกล่าวว่าสาวน้อยอย่าคิดให้มากไปเลยไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไปตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย หลายปีแล้วที่ข้าได้เฝ้ามองเจ้าเติบโตขึ้นเว้นแต่เจ้าไม่อยากจะให้ข้าเป็นพ่อของเจ้าอีกแล้วเหตุใดข้าจะไม่อยาก หากท่านพ่อไม่ต้องการหลวนหลวนอีกแล้วข้ากลัวว่าข้าจะไม่อาจทนรับเรื่องนี้ได้หยาดน้ำตาปรากฏขึ้นอีกครั้งบนดวงตาของหลวนหลวนเจ้าเด็กโง่ที่นี่มีเพียงคนในครอบครัวเท่านั้น เจ้าเป็นลูกของข้าเช่นเดียวกับพวกเขาที่นี่คือบ้านของเจ้าและทุกๆคนที่นี่คือครอบครัวของเจ้าชิงสุยเริ่มผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นหลังจากเขากล่าวเช่นนี้ชิงสุยมองไปยังอีเย่เจี้ยนเกอร์ มันนานมากแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเขาคิดว่าหลวนหลวนไม่รู้ความจริงในเรื่องนี้ดังนั้นพวกเขาจึงแสดงละครเรื่อยมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคิดมาเสมอว่านี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับอีเย่เจี้ยนเกอร์แต่ตอนนี้มันดีมากแล้ว เพราะพวกเขาไม่ต้องแสดงท่าทีที่อึดอัดเช่นนั้นออกมาอีกท่านพ่อท่านสัญญากับข้าเรื่องหนึ่งได้ไหม แค่เรื่องเดียวหลวนหลวนเงยหน้าขึ้นและมองไปยังชิงสุยพ่อทำให้เจ้าได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องเดียวเจ้าอยากจะได้อะไรงั้นหรือชิงสุยยืนยันกับนางข้ารู้ว่าท่านและท่านแม่ไม่ใช่คู่สามีภรรยากันจริงๆแม้ว่าพวกท่านทั้งคู่จะเป็นสามีภรรยากันจริงๆแต่ข้าก็ยังอยากจะอยู่แบบนี้ตลอดไปพวกท่านแซงเป็นสามีภรรยากันเพราะข้าและข้าก็มีความสุขอย่างยิ่งในฐานะที่ข้าเป็นลูกสาว ถ้าอยากให้พวกท่านเป็นสามีภรรยากันจริงๆท่านพ่อท่านสัญญากับข้าได้หรือไม่ว่าท่านจะแต่งงานกับท่านแม่จริงๆหลวนหลวนกล่าวอย่างจริงจังในขณะที่มองไปยังชิงสุยชิงสุยไม่คาดคิดว่าหลวนหลวนจะขออะไรเช่นนี้ สำหรับเขาการแต่งงานกับอีเย่เจี้ยนเกอร์เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะล่าช้าแต่ก็ฉับพลันอย่างยิ่งเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่อไรก็ตามที่มีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นมา เขารู้สึกเหมือนเขาไม่เป็นตัวเองแต่เขาก็อยากให้นางอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปนี่คือการอยากครอบครองใช่หรือไม่ สาวน้อยท่านแม่ของเจ้าเป็นหญิงสาวที่มีพรสรรที่ไร้ที่ติข้าสัญญาได้เพียงข้าจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดการฝึกฝนของพ่อค่อนข้างดีในตอนนี้ข้าสามารถจัดการทุกๆคนที่กล้าเข้ามาและคว้าตัวแม่ของเจ้าไป เจ้าคิดเช่นไร ชิงสุยกล่าวกับหลวนหลวนด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ท่านพ่อเก่งที่สุดมาเกี่ยวก้อยสัญญากันท่านห้ามผิดคำพูดนอกจากนี้ท่านต้องพยายามอย่างหนักเพื่อท่านแม่แล้วก็อย่ารังแกนางละ หลวนหลวนหัวเราะและยื่นมือออกไป แน่นอนข้าย่อมไม่อาจรังแกนางได้หากไม่มีท่านแม่ของเจ้าตระกูลชิงและข้าย่อมต้องถูกกำจัดไปนานแล้ว ชิงสุยหัวเราะขณะที่เขาเกี่ยวก้อยกับหลวนหลวน อีเย่ เอี้ยนเก้อโกรธและไอในเวลาเดียวกัน นางรู้สึกมีความสุขอย่างยิ่งแต่นางก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนางถึงรู้สึกเช่นนั้น ชิงอี้ชิงชิงและหญิงสาวคนอื่นๆต่างมองมายังชิงสุย พวกนางยิ้มและมองไปยังอีเย่เจี้ยนเก้อ ท่านพี่เจี้ยนเก้อพวกท่านเป็นสามีภรรยากันมานานแล้ว หรือท่านพี่มีใครบางคนที่ดีกว่ารออยู่หรือไม่ ห่าวหยุนลิ่วลี่หัวเราะอย่างซุกซนขณะที่นางเย้าหยอกอีเย่เจี้ยนเก้อลิ่วลี่เจ้ากล่าวอะไรกันอีเย่ เจี้ยนเก้อพูดด้วยรอยยิ้มเล็กๆน้ำเสียงของนางนั้นสงบนิ่งนางไม่รู้ว่าจะต่อต้านชายผู้นี้ได้เช่นไรเพราะเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรไร้เหตุผลก่อนหน้านี้เขาก็เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป นางไม่ได้คาดหวังให้เขาเติบโตมาแข็งแกร่งเช่นนี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเริ่มคลุมเครือเช่นนี้เมื่อใดกันนางก็ไม่ทราบได้ หากมีคนในนครร้อยไมล์มาบอกว่านางต้องแสร้งเป็นสามีภรรยากับเขาก่อนหน้านี้ นางคงจะไม่เชื่อแต่ในตอนนี้แม้ว่าจะมีคนมาบอกว่านางต้องแต่งงานกับเขาในอนาคตนางก็จะไม่แปลกใจเลยท้องฟ้าเริ่มมืดลงชิงสุยอยู่ที่ลานด้านหลังพร้อมกับอีเย่เจี้ยนเกอร์ เมื่อรู้ว่านางต้องการที่จะจากไปชิงสุยย่อมต้องขอให้นางอยู่ที่นี่ต่อไปไม่เพียงแค่นั้นเขาต้องทำให้นางอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้เขารู้สึกว่าเขาทำได้ในตอนนี้ เหตุใดเจ้าจึงเลือกที่จะไป ชิงสุยถามเบาๆขณะที่อยู่ข้างๆอีเย่เจี้ยนเกอร์ชิงสุยงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกล่าตั้งแต่หลวนหลวนรู้เรื่องนี้มันก็เป็นเหตุผลทุกๆอย่างที่ข้าควรจะจากไปได้แล้ว อีเย่ เจี้ยนเกอร์มองไปยังชิงสุยด้วยรอยยิ้ม หญิงสาวผู้นี้มักจะสงบอยู่เสมอ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาได้ใกล้ชิดกับนางมากกว่านี้ แต่หลังจากที่เขาจากที่แห่งนี้ไปและหลวนหลวนรับรู้ถึงเรื่องราวทุกอย่าง ชิงสุยก็รู้สึกโดว่าหญิงสาวผู้นี้ออกห่างจากเขามากยิ่งขึ้น ผู้ใดบอกเจ้าว่ามันจบแล้วกัน เจ้าจะจากไปงั้นหรือไปที่ใดกัน เจ้าจะพาหลวนหลวนไปยังสันเขาราชันราชสีห์งั้นหรือชิงสุยมองไปยังอีเย่เจี้ยนเกอร์พร้อมกับขมวดคิ้วข้าก็ไม่รู้ข้ายังไม่ตัดสินใจที่จะไปที่สันเขาราชันราชสีห์อีเย่ เจี้ยนเกอร์ไม่ได้แสดงความเห็นใดๆต่อชิงสุยนางเพียงอธิบายเขาอย่างราบเรียบหากเจ้ายังไม่ได้ตัดสินใจเหตุใดเจ้าจึงเลือกที่จะจากไป เพราะเจ้าไม่ชอบที่นี่หรือไม่ชอบผู้คนที่นี่หรือไม่ชิงสุยไม่อยากให้นางจากไปเลยไม่ที่แห่งนี้นั้นมหัศจรรย์อย่างยิ่งบางครั้งข้าก็ไม่อาจแยกความแตกต่างได้ว่าที่แห่งนี้คือความจริงหรือไม่ บางครั้งข้าก็คิดว่าที่แห่งนี้คือบ้านของข้าแต่ข้าก็รู้ดีว่าข้านั้นคิดผิดอีเย่เจี้ยนเกอร์ส่ายศีรษะของนางและหัวเราะออกมาเพราะเหตุใดกันชิงสุยรู้สึกกังขาอย่างยิ่ง ความผูกพันระหว่างสามีและภรรยาคือลูกและอารมณ์ระหว่างกันข้ามีความสุขอย่างยิ่งที่เห็นเจ้ามีความสุขกับลูกๆของเจ้าเจ้าไม่เห็นสายตาที่อิจฉาของหลวนหลวนงั้นหรือ เจ้ารักหลวนหลวนยิ่งกว่าลูกๆของเจ้าเองแม้จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันจริงๆและแม้ว่าเราจะไม่ใช่สามีภรรยาก็ตามข้ารู้ว่าครอบครัวนั้นมีความสุขมากเพียงใดเมื่อได้เห็นเจ้าอยู่กับพวกเขาข้าควรขอบคุณเจ้าถ้ามีความสุขตลอดหลายปีที่อยู่ที่นี่มาอีเย่เจี้ยนเกอร์กล่าวอย่างใจเย็นข้าทำอะไรผิดไปงั้นหรือเจ้าจึงเลือกที่จะจากไปเช่นนี้ เจ้าคิดว่าข้าจะสบายใจงั้นหรือหากเจ้าเลือกที่จะจากไปเช่นนี้ชิงสุยยิ้มให้อีเย่เจี้ยนเกอร์อีเย่เจี้ยนเกอร์รู้สึกแปลกๆเล็กน้อยเมื่อนางได้เห็นรอยยิ้มของชิงสุยนางมีท่าทีที่งุนงง นางรู้สึกแย่อย่างยิ่งเพราะนางไม่อาจตัดสินใจได้ว่านางควรจะไปที่มหาทวีปสัมพันธ์มิตรหรือกลับไปยังนิกายกระบี่พานางจะทำอะไรหากนางกลับไปที่นิกายกระบี่พา นางคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะไปที่มหาทวีปสัมพันธ์มิตรดูเหมือนว่าจะไม่ดีนักที่กลับมาที่นี่และอยู่ที่บริเวณนี้หากนางระวังตัวมากพอสันเขาราชันราชสีห์ย่อมไม่อาจหานางพบได้ชิงสุย เจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดข้าแค่ต้องการจะไปอีเย่เจี้ยนเกอร์ลังเลครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบออกมาเจ้าก็เห็นหลวนหลวนต้องการให้พวกเราเป็นสามีภรรยากันข้าขอโทษข้าไม่ได้หมายความว่าข้าไม่สนใจความเห็นของเจ้า เจ้าอย่าถือโทษโกรธเคืองข้าได้หรือไม่ชิงสุยรีบกล่าวเช่นนี้หลังจากเห็นอีเย่เจี้ยนเกอร์ก้มหน้าลงเขาไม่อยากทำร้ายหญิงสาวผู้นี้ที่เขาเคารพนับถือเสมอเจ้าคิดมากเกินไปข้าไม่ได้เป็นอะไร เจ้าไม่ผิดอะไรที่มีความคิดเช่นนี้ข้าก็มีเหตุผลพออีเย่เจี้ยนเกอร์พูดเบาๆชิงสุยหยกระวนกระวายจากคำพูดของนางเขานึกถึงเรื่องตลกจากโลกก่อนหน้านี้ของเขาบางคนที่งดงามหยิ่งทะนงและสันโดษราวกับเทพธิดา แต่หญิงสาวเช่นนี้ย่อมไม่ต้องการให้ชายหนุ่มทำกับนางเหมือนเป็นเทพธิดาเพราะพวกนางก็เป็นมนุษย์เป็นหญิงสาวพวกนางต้องการให้คนอื่นๆปฏิบัติกับนางเหมือนหญิงสาวปกติในตอนนี้นี่คือสิ่งที่ชิงสุยรู้สึกกับอีเย่ เจี้ยนเกอร์แต่มันเป็นเพียงความรู้สึกชิงสุยจับมือข้างหนึ่งของนางและมองไปยังหญิงสาวผู้นี้ที่งดงามราวกับหญิงสาวที่งดงามราวเทพธิดาเขาไม่ได้มีความปรารถนาใดๆเขาแค่อยากจะบอกนางบางอย่างเมื่ออีเย่ เจี้ยนเกอร์โดนชิงสุยจับมือนางก็เงยหน้าขึ้นรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนางเมื่อนางเห็นดวงตาที่กระจ่างใสของเขาข้าต้องการกลับไปยังมหาทวีปสัมพันธมิตรไม่คำตอบของชิงสุยนั้นชัดเจนอย่างยิ่ง ถ้าอยากกลับไปอีเย่เจี้ยนเกอร์ยืนยันหากเจ้าจะกลับไปตระกูลชิงและข้าก็จะไปกับเจ้าชิงสุยยืนยันอีกครั้งหยุดกล่าวไร้สาระเจ้าอย่าคิดที่จะแอบหนีไป มิฉะนั้นข้าจะไปตามหาเจ้าที่สันเขาราชันราชสีห์ข้าแน่ใจว่าข้าจะทำเช่นนั้นแน่นอนชิงสุยกล่าวกับอีเย่เจี้ยนเกอร์ทำลายความคิดของนางที่จะจากไปโดยไม่มีคำอำลาเจ้ามันจอมวายร้ายอีเย่ เจี้ยนเกอร์กล่าวอย่างทำอะไรไม่ได้นางรู้ว่าชายผู้นี้ตั้งใจให้นางอยู่ที่นี่มากกว่าตั้งใจให้นางโกรธมือของชิงสุยที่จับมือของนางก็ยังไม่ไปไหนอีเย่เจี้ยนเกอร์ยอมแพ้หลังจากพยายามสะบัดมือออกหลายครั้ง และคิดว่าปล่อยให้เขาจับต่อไปแล้วกันอีก3 ปีข้าจะพาเจ้าไปยังสันเขาราชันราชสีห์หลังจากนี้อีก3 ปีชิงสุยกล่าวออกมาช้าๆอีเย่เจี้ยนเกอร์ยังคงกระวนกระวายกับคำพูดของชิงสุย นางส่ายศีรษะทันทีและกล่าวกับชิงสุยว่าข้าไม่ยอมให้เจ้าไปที่นั่นเหตุใดกัน ถ้าไปที่นั่นไม่ได้แม้ว่าข้าจะมีพลังมากพองั้นหรือ หลังจากข้ารู้เรื่องของเจ้าข้าก็คิดถึงเรื่องนี้มาตลอดในขณะนั้นข้าตัดสินใจว่าเป้าหมายของข้าคืออีก20 ปีข้าจะช่วยให้เจ้าโค่นล้มสันเขาราชันราชสีห์ในเวลา20 ปี แต่ในตอนนี้ดูเหมือนข้าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและข้าก็ตระหนักได้ว่าข้าสามารถเติมเต็มความฝันของเจ้าได้ในอีกไม่นานข้ามีความสุขอย่างยิ่งในตอนนั้นข้าอยากจะปลดปล่อยภาระในจิตใจของเจ้า แต่เจ้าย่อมไม่อาจทิ้งภาระในจิตใจนั้นไปได้ตราบใดที่สันเขาราชันราชสีห์ยังคงอยู่ ข้าอยากให้เจ้ามีความสุขหลังจากเรื่องของตระกูลเยียนแรงจูงใจในการฝึกฝนของข้าก็คือเรื่องของเจ้า อีเย่เจี้ยนเกอตกตะลึง หัวใจนางปวดร้าวและนางไม่รู้ว่าทำไมนางถึงรู้สึกอยากร้องไห้ขึ้นมาทันที นี่เป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกเช่นนี้ในรอบหลายปี มันเป็นความจริงที่นางเคยช่วยเหลือเขามาก่อนแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับนางและนิกายกระบี่พาเพราะเหตุนี้ชายผู้นี้จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อนาง สิ่งที่ไม่คาดฝันมากที่สุดคือเขาได้ตั้งเป้าหมายเรื่องนางไว้ถึง 20 ปีสันเขาราชันราชสีห์เป็นเป้าหมายของเขาเสมอ นางต้องผ่านความเหงาโดดเดี่ยวและกังวลมานานหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกมั่นใจ ทันใดนั้นนางก็ตระหนักได้ว่าหัวใจของนางไม่ได้อ้างว้างอีกแล้ว นางตระหนักได้ถึงความใกล้ชิดระหว่างนางและชายที่อยู่ตรงหน้านาง ชิงสุยสัมผัสได้ถึงความรู้สึกและอารมณ์ของนาง ห่าย ตงหญิงได้บอกชิงสุยเรื่องของห่ายตงชิงอย่างไรก็ตามนางโชคดีมากเมื่อเทียบกับอีเย่เจี้ยนเกอร์และเหวินเหรินอูซวงชิงสุยต้องการช่วยเหลืออีเย่เจี้ยนเกอร์แต่เขากลัวว่ามันจะเป็นการหุนหันพลันแล่นเกินไป อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นมือของนางที่อยู่ในมือของเขาชิงสุยรวบรวมความกล้าและดึงเขาเข้าสู่อ้อมกอดเขาไม่ได้พูดอะไรหรือทำอะไรต่อเลยเขาแค่ต้องการให้นางรู้สึกอบอุ่นเพื่อที่หัวใจของนางจะได้ไม่เหงาอีกต่อไป ในตอนแรกชิงสุยรู้สึกกังวลแต่ลึกๆในใจของเขาเขาต้องการที่จะดูแลนางและรักนางอย่างสุดซึ้งตอนนี้อีเย่เจี้ยนเกอร์ก็รับรู้ได้อย่างชัดเจนความรู้สึกนี้มันมหัศจรรย์อย่างยิ่งนางรู้สึกชื่นชอบมัน เจี้ยนเกอร์อยู่ที่นี่เถอะข้าจะพาเจ้าไปทวงถามความยุติธรรมอีก3 ปีหลังจากนี้ชิงสุยพูดเบาๆขณะกอดนางเจ้ายังมีตระกูลชิงที่ต้องดูแลสัญญากับข้าก่อนว่าเจ้าจะไม่ทำอะไรที่เจ้าไม่มั่นใจ ถ้าไม่อยากไปที่สันเขาราชันราชสีห์หากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าข้าคงเสียใจไปตลอดชีวิตอีเย่เจี้ยนเกอเงยหน้าขึ้นและมองไปยังชิงสุยข้าจะสัญญากับเจ้าแต่เจ้าต้องอย่าไปไหนข้าไม่จากไปไหน และหากเจ้าอยากที่จะแต่งงานกับผู้ใดโปรดพิจารณาข้าก่อนชิงสุยหัวเราะออกมาเจ้าเริ่มเป็นจอมวายร้ายอีกแล้วอีเย่เจี้ยนเกอหยิกเขาชิงสุยได้กล่าวเช่นนี้ต่ออีเย่เจี้ยนเกอเพื่อให้นางผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นในตอนนี้เขารู้ว่านางไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นชิงสุยจึงกล่าวเรื่องนี้ออกมาเองอย่างไร้ยางอาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ